ครับวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการแฟลช Realme นะครับ ตัวเครื่องที่ผมนำมาสาธิตจะเป็น Realme C สิบเจ็ด นะครับ ตัวเครื่องติด เดโม มานะครับ เราจะใช้โปรแกรมศูนย์ในการแฟลชนะครับ ติด เดโม หรือติดรหัสก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เปิดโปรแกรม อัดแฟลช ขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังไม่มี username และ password นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์วิธีการซื้อ user ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ สำหรับท่านที่มี user แล้วนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ใส่ username password นะครับ กด login server นะครับ ตัวนี้ในการแฟลชนะครับ หนึ่งเครื่องใช้หนึ่งเครดิตนะครับ ในการแฟลชหนึ่งเครื่องเดี๋ยวรอโปรแกรมเซตค่า แม็ก ก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์ต้องเสียบสายแลนเท่านั้นนะครับ ก่อนเปิดโปรแกรมหรืออทำอะไรนะครับ ให้ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ นะครับ โปรแกรมเช็คว่าเรามีหนึ่งเครดิตนะครับ หนึ่งเครดิตนะครับ สามารถแฟลชได้ จากนั้นมาที่โปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเลือกเป็น นันยุโรปนะครับ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะครับ ขึ้นแบบนี้ให้เราไปเลือกเป็น China นะครับ นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆนะครับ ให้เลือกเป็น China แล้วก็ใช้เวอร์ชั่นที่ต่ำนะครับ ต่ำที่สุดนะครับ ถ้าเวอร์ชั่นใหม่จะไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกอะไร เรามาดูวิธีการเช็คนะครับ มาที่ปุ่มโทรนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าเก้าสี่เหลี่ยม มาที่ Software Version นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา พี ซี บี Number เห็นไหมครับ ศูนย์ข้างหน้าสองตัวตัดทิ้งนะครับ เริ่มจากตัวที่สามนะครับ สองศูนย์หกเจ็ดหก นะครับ เราก็มาดู สองศูนย์หกเจ็ดหก แล้วก็มาเลือก ถ้ามีเราก็เลือกตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็เลือกใกล้เคียงนะครับ กดโอเค จากนั้นให้ปิดเครื่องครับ ลืมลืมบอกนะครับสำหรับใครยังไม่ติดตั้ง driver นะครับ ให้ติดตั้ง driver ก่อนนะครับ ก็ที่โปรแกรมนะครับ กด Start ครับ ตอบ Yes แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องให้ดับสนิท กดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เสียบสายนะครับก็รอโปรแกรมแฟลชจบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไม่รอนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดวิดีโอไว้เลยนะครับ ก็ติดปัญหาก็ทัก inbox มานะครับ ถ้าติดปัญหานะครับ หรือจะเติมเครดิตก็ทัก inbox มานะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ